สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม ที พี เอ็ม หรือ Total Product Maintenance มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวกิติยาพรเข็มเพชร สอง นางสาวณัฐฐาอินสว่าง สาม นางสาวตรงนวลโพสุวรรณ สี่ นางสาวปณิตาแซ่เล็ก ห้า นางสาวสุวิชาดาหอมยามเย็นค่ะ ที พี เอ็ม หรือ Total Product Maintenance แปลเป็นชื่อภาษาไทยคือการบำรุงรักษาแบบทวีผล โดยเป็นศาสตร์ในการรักษาและบูรณาการเครื่องจักร ซึ่งเป็นโปรแกรมในการบริหารและการจัดการซ่อม โดยมีหลักเป้าหมายไปที่เครื่องจักรกล โดยทำให้เครื่องจักรมีประสิทธิภาพสูงที่สุด และไม่เกิดการเสียหายกลางทางเลย เพื่อตอบสนองความต้องการการผลิตของโรงงานได้อย่างสูงสุด
โดยหลักการของ ที พี เอ็ม คือการที่ไปโฟกัสจริงๆว่าอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็นในหน่วยธุรกิจนั้นๆ โดยแนวคิดจะแบบองค์รวม โดยจะคิดทั้งกระบวนการทำงานทั้งบริษัท เพื่อสนับสนุนลงไปยังกระบวนการผลิตให้มีความกระชับและมีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ และ ที พี เอ็ม มีเป้าหมายหลักๆ ที่มีประโยชน์กับองค์กรและบริษัทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลดการสูญเสีย สอง เพิ่มกำลังการผลิต สาม ลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมีนัยสำคัญ และ สี่ สร้างจิตสำนึกและความสามัคคีให้กับคนในองค์กรค่ะ
องค์ประกอบหลักของ ที พี เอ็ม นะคะ โดยหากพูดถึงองค์ประกอบของระบบ ที พี เอ็ม แล้วจะมีองค์ประกอบหลักๆ จะคล้ายๆกับบ้านของเรา โดยจะมีหลังคาที่เปรียบเสมือนเป้าหมายขององค์กร และเสาหลักทั้งแปดเสาที่ทำหน้าที่รับภาระจากเป้าหมายมาอีกที และในส่วนสุดท้ายคือรากฐานที่เปรียบเสมือนความมั่นคง รับภาระต่อจากเสาต่ออีกที หลังคาและเป้าหมาย ที พี เอ็ม หนึ่ง มีผลิตภัณฑ์ที่เสียหายหรือไม่ได้คุณภาพเป็นศูนย์ สอง มีความขัดข้องในการผลิตของเครื่องจักรเป็นศูนย์ สาม อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์
เสาหลักทั้งแปด คือ เสาที่หนึ่ง การบำรุงรักษาด้วยตัวเอง เสาที่สอง การซ่อมและบำรุงรักษาตามแผน เสาที่สาม การปรับปรุงเฉพาะเรื่อง เสาที่สี่ การจัดบริหารจัดการตั้งแต่ขั้นตอนของการออกแบบ เสาที่ห้า การจัดบริหารจัดการเพื่อคุณภาพ เสาที่หก การจัดบริหารจัดการเพื่อคุณภาพ เสาที่เจ็ด ความปลอดภัยระบบชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม เสาที่แปด ที พี เอ็ม และสำนักงานออฟฟิศ ที พี เอ็ม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ